อยากให้เขา หาหลักฐานให้มากกว่านี้ในเมื่อตำรวจบอกว่าตัวเองตรวจ DNA ในรถแล้วตรวจลายนิ้วมือแฝงในรถแล้วจากของกลางแล้วเขาก็น่าจะมีวิธีการไปเทียบหาลายนิ้วมือของเขา ซึ่งก็ไม่น่าจะมาชี้เฉพาะเจาะจงกับเราทั้งที่เราก็มีหลักฐานยืนยันทุกอย่าง
นี่เป็นภาพกล้องวงจรปิดหลักฐานที่เธอยืนยันความบริสุทธิ์ของคนในครอบครัว วันที่ 28 กุมภาพันธ์ เวลา 12 นาฬิกาถึง 13 นาฬิกา เป็นช่วงเวลาเดียวกับช่วงเวลาที่ทหารกองร้อยทหารพรานคลองตาดำจังหวัดจันทบุรี สกัดจับรถต้องสงสัยและพบยาเสพติดในรถใกล้แนวชายแดนไทยกัมพูชา ชายสวมเสื้อสีดำคนนี้คือนายประภาสอัมพรพงศ์ผู้ต้องหาคดียาเสพติด หลักฐานกล้องวงจรปิด ภรรยาของผู้ต้องหานำมาใช้ยืนยันกับไทย PBS ว่าช่วงเที่ยงวันที่ 28 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา สามีเธอทำธุระอยู่ที่อู่ซ่อมรถจักรยานยนต์ ห่างจากบ้านประมาณ 2 กิโลเมตรที่อำเภอสอยดาว ในภาพจะเห็นบันทึกช่วงเวลาและวันไว้ชัดเจน ไม่ตรงกับคำกล่าวหาของเจ้าหน้าที่ว่าในช่วงเวลาเดียวกันสามีเธอได้หลบหนีการจับกุมของทหารในพื้นที่อำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรี
ในกล้องวงจรปิดนั้นเป็นภาพที่ตอนที่แฟนขับรถเข้าไปที่ร้านซ่อมรถอะค่ะเพื่อเอารถมอเตอร์ไซค์ไปซ่อมแล้วพอดีว่าวันนั้นเขาทำหลายอย่างก็เลยเหมือนอยู่ที่ร้านนานแล้วก็จะกลับออกจากร้านประมาณเที่ยง 38 กว่าๆค่ะ
คือช่วงเวลาวันเดียวกันกับวันที่ 28 กุมภาพันธ์ที่ทหารมีการไปจับรถต้องสงสัยใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ตามที่เขาระบุในสำนวนนะคะเป็นช่วงเวลาวันเดียวกันแล้วก็เวลาเดียวกัน
วันที่ 28 กุมภาพันธ์เวลา 12 นาฬิกาบริเวณจุดตรวจความมั่นคงหน้ากองร้อยทหารพรานคลองตาดำอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรี เจ้าหน้าที่ตรวจค้นรถยนต์เพื่อค้นหายาเสพติด แต่ผู้ต้องสงสัยทั้ง 4 คนไม่ให้ความร่วมมือและขับรถหลบหนี เจ้าหน้าที่จึงเร่งไปสกัดจับ แต่ผู้ต้องสงสัยทั้ง 4 คนได้หลบหนีวิ่งเข้าไปในป่า ทิ้งไว้เพียงแต่รถของกลาง เจ้าหน้าที่ตรวจค้นภายในรถพบยาไอซ์จำนวน 44 กรัมและยาบ้า 2 เม็ด นอกจากนี้ยังพบเอกสารคู่มือใบจดทะเบียนรถและสำเนาบัตรประชาชนของนายประภาสผู้ต้องหา นี่เป็นเอกสารหลักฐานสำคัญที่ทำให้ตำรวจออกหมายเรียกนายประภาสวันที่ 16 มีนาคม รถสีขาวของกลางที่ตรวจยึดไว้ที่สภ.บ้านแปงเคยเป็นรถที่นายประภาสครอบครองก่อนประกาศขายไปเมื่อเดือนกันยายน 2564
มายืนยันนะว่ารถขายไปแล้วเนี่ยเอาสัญญาซื้อขายมาด้วยอะไรเงี้ยมีหลักฐานของคนซื้อด้วย แล้วทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็บอกว่าติดต่อคนซื้อรถหรือยัง ติดต่อคนซื้อรถมาด้วยสิอะไรเงี้ยก็เลยบอกว่าหนูไม่รู้ หนูก็คิดว่าแบบหนูให้ไปแล้วให้หลักฐานกับตำรวจแล้วตำรวจจะเป็นคนติดต่อเองตามเองเพราะว่าให้หนูไปตามหนูก็ไม่มั่นใจหรอกว่าเขาจะมาไหมด้วยคดีแบบเนี้ย ตำรวจก็เลยบอกว่าไม่สิเราต้องเป็นคนติดต่อเราต้องเป็นคนตาม ตำรวจก็บอกงี้ เราก็โทรไปตามเบอร์ที่เขาให้ไว้ในสัญญาค่ะ เขาก็รับเขาก็เลยบอกว่าอ๋อผมขายให้เพื่อนไปแล้วพี่แล้วเพื่อนก็เหมือนเพื่อนอ่ะจะเอาไปขายต่ออีกทอดนึง
สัญญาซื้อขายรถยนต์ลงวันที่ 6 กันยายนเป็นหลักฐานสำคัญที่ครอบครัวของผู้ต้องหาชี้ให้เห็นว่ารถของกลางซื้อขายเปลี่ยนมือผู้ครอบครองแล้ว มีทั้งพยานผู้ซื้อผู้ขาย นอกจากนี้ผู้ซื้อรายใหม่ได้โพสต์ข้อความว่าซื้อรถคันใหม่ ตรงตามกับวันที่ตกลงซื้อขาย เพื่อให้เห็นข้อมูลอีกด้านจากตำรวจบ้านแปง ผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรบ้านแปงให้ข้อมูลว่า ออกหมายเรียกผู้ต้องหาเพราะพบหลักฐานเอกสารรายชื่อผู้ครอบครองรถ และวันนั้นทหารหัวหน้าชุดตรวจยึดยาเสพติด ได้เดินทางมาชี้ตัวกับพนักงานสอบสวนจึงได้ฝากขังเพื่อสืบสวนขยายคดีนี้ ขณะนี้นายประภาสถูกคุมขังในเรือนจำกว่า 2 สัปดาห์ และเจ้าหน้าที่คัดค้านการประกันตัวข้อหายาเสพติดจำนวน 44 กรัม ทั้งที่ตำรวจมีเพียงชื่อ จากเอกสารการครอบครองรถและคำให้การ
ก็จะเหลือ 25 ปีอะไรเงี้ย
และการชี้ภาพระบุตัวตนจากหัวหน้าชุดจับกุมยาเสพติด
ก็เลยบอกว่าไม่เอา 5 วันหนูก็ไม่เอาเพราะหนูไม่ผิดหนูไม่ได้ทำอะไรผิดยังไง
ล่าสุดหลังจากได้รับหลักฐานใหม่จากญาติตำรวจยืนยันจะนำไปตรวจสอบความชัดเจนรวมไปถึงรอผลการพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลจากรอยนิ้วมือแฝงในรถเพื่อเทียบกับผู้กระทำความผิดเพื่อสรุปสำนวนคดี ส่วนกรณีฝากขังและคัดค้านการประกันตัวเนื่องจากเป็นคดีอาญามีจำนวนยาเสพติดจำนวนมากเกรงว่าผู้ต้องหาจะหลบหนี จึงทำเรื่องฝากขังผลัดที่ 2 เพิ่มอีก 12 วัน